สวัสดีทุกคนอีกครั้งนึงนะครับผมวันนี้พบกับผมรีบอร์นนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ synchronize นิสัยของโปเกมอนกันนะครับหรือก็คือวิธีการทำให้โปเกมอนที่เราอยากจะจับเนี่ยเป็นนิสัยเหมือนกับที่เราอยากจะได้นะครับ ขั้นแรกเลยเราเราจะต้องมีโปเกมอนที่มันมี ability ที่ชื่อว่า synchronize นะครับจากนั้น เราก็ต้อง จับมันเอาไว้ที่ช่องแรกของตัวมอนนะครับถ้าเกิดผมอยากให้มันเปลี่ยนไปเป็นนิสัยของไอ้เจ้าตัวนี้นะครับก็คือมันเป็นมันเป็น Adamant ก็คือบวก attack ลด special attack นะครับผมต้องเอาอันเนี้ยไว้ไว้ที่ช่องแรกเนาะ แต่ว่าในทางกลับกันถ้าเกิดผมอยากจะเปลี่ยนไปเป็น Rash นะครับซึ่งตัวนี้ก็มี synchronize เหมือนกันผมก็เอาไอ้ตัวเนี้ยขึ้นต้นนะครับมา เราจะมาลองเช็คกันเลยขั้นแรกนะครับผมจะลองเช็คไอ้ นิสัยดั้งเดิมของมันก่อนว่ามันมีนิสัยเป็นอะไรนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยน นี่นะครับผมมีนิสัยเป็น Jolly นะครับแต่หลังจับมาแล้วนี่นะครับใช้ตัวอะไรจับก็ได้เนาะเนี่ยแต่ว่าขอแค่ให้แบบมีตัวที่เราอยากจะเปลี่ยนไปเป็น Adamant นะครับเอาไว้แค่ตัวแรกเสมอ จากนั้นนะครับเราก็แค่ทำการสู้กับมันแล้วก็จับมันนะครับผม นี่นะครับ แต่ว่าการ sync นะครับการ synchronize มันจะมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับที่เราจะได้หรือว่าไม่ได้ถ้าผมโชคดีผมก็จะได้เป็นเป็น Adamant เลยเนาะ เอาออกก่อน นี่นะครับ สังเกตนะครับผมจากนิสัย Jolly เมื่อครู่นะครับกลายเป็น Adamant นะครับเพราะว่าผมเอาอันนี้ไว้ตัวช่องแรกนะครับแต่ถ้าเกิดผมเปลี่ยนไปเป็นอันนี้ล่ะอันนี้เป็นนิสัย Rash นะครับนี่ปะเราก็ไปดูกันเลย นี่น้อง Whismur นะครับผม นี่เป็นนิสัยเป็น Modest นะครับผมผมจะเปลี่ยนเป็น Rash นะครับไม่ชอบอันนี้มา ลอง Back Quick Ball สาเหตุที่ผมใช้ Quick Ball ก็เพราะว่ามันจะเพิ่มโอกาสใน turn แรกที่จับนะครับคูณห้าเท่านั่นเองป่ะจากนิสัยอะไรนะครับ Modest นะครับจับมาได้เป็นอะไรนะครับผมเป็น Rash นะครับ นี่เลย นี่และและนี่ก็คือวิธีการ synchronize นิสัยของมอนนะครับหรือก็คือการอยากทำให้มอนเนี่ยเรามีนิสัยเป็นอะไรเราก็ใช้อันนั้นนะครับเอาไว้ตัวแรกแล้วก็ใช้มอนตัวอะไรตีแล้วก็จับนะครับผมแต่ว่าห้ามฆ่านะ ถ้าเกิดฆ่าก็เรียบร้อยครับผมถ้าเกิดจับก่อนนี่ก็คือแบบ <laughs> ถ้าฆ่าไปแล้วนี่คือจับไม่ได้แล้วนะ เมื่อสักครู่นี้ผมลืมบอกไปว่าไอ้ตัวที่ที่มันแบบเอาไว้ sync อ่ะมันหาได้จากที่ไหนนะครับหาได้ง่ายๆที่สุดเลยเนาะหาได้จาก The End ครับผมมายังไงนะครับมาที่พิมพ์ warp นะครับแล้วก็ warp ไปที่ The End นะครับหรือไม่ก็กดไปที่ นี่เลยครับเข็มทิศที่เขาแจกมาตอนแรกนะครับถ้าเกิดใครยังไม่มีก็พิมพ์ slash kit นะครับแล้วก็ gui นั่นเองเราก็ได้มาเป็นเข็มทิศอันที่สองนะครับแต่ว่าผมมีนะครับผมก็ทิ้งนี้ไป อ่ะนี่นะครับ กดคลิกขวานะครับ ไปที่ Warp List นะครับ แล้วก็มาที่ ดี เอ็น ได้เหมือนกันเลย ซึ่งตัวที่ผมใช้นะครับ หรือคือตัว Abra นะครับ ไอตัวเหลืองๆเนี่ยครับ สามารถหาได้จากที่นี่นะครับ ง่ายมากๆเลย แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ สามารถเป็นนิสัยเป็น synchronize ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดผมลองส่องดูเห็นไหม เป็น ability synchronize นะครับผมสามารถใช้ใช้ในการเปลี่ยนนิสัยได้เหมือนกันนะครับ หรือไม่ก็เจ้าตัวนี้นะครับ แต่แต่ว่าถ้าเกิดเราเดินไปใกล้ๆมันนะครับ มันจะวาร์ปหนีนะครับ ดังนั้นเราจะต้องเล็งนะครับ กด เอฟ สาม บี นะครับ เพื่อเปิด hitbox เราได้เล็งได้ง่ายๆขึ้นนะครับ กด R ครับผม นี่ครับ ไปเลยเห็นไหม นั่นแหละครับ อันนี้คือวิธีในการที่เราจะจับมอนที่มีนิสัยเป็นทวีที่มี ability เป็น synchronize นะครับ ก็สามารถมาหาได้ที่ ดี เอ็น นะครับผม แล้วก็สำหรับคนที่แบบ เอ่ออยากให้ผมสอนอะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้ล่างคลิปได้นะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์ในการเล่น Pixelmon ได้ง่ายขึ้นนะครับผมสำหรับเซิร์ฟอะไรก็ตาม นะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับผมก็ขอลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ